สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่มีธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจรับสร้างบ้าน หรือคุณจะขายบ้านเนี่ย มี Product เป็นบ้านเนี่ย มีสินค้าแล้วขายไม่ได้ ใครมีปัญหานี้บ้างคะ คำถามแรกนะ คุณมีสินค้าอยู่แล้ว แต่คุณขายไม่ได้นะ ขายไม่ได้เพราะอะไร เรามีคำตอบค่ะ ขายไม่ได้เนื่องจาก 1 ค่ะ เขาเห็นสินค้าคุณหรือเปล่า แล้วเขารู้ไหมว่าสินค้าของคุณเนี่ยมันคืออะไร นั่นมีคำตอบค่ะ แล้วการเห็นสินค้าของคุณเนี่ย เขาเห็นแล้วเขาเห็นความต่างไหม เขาเห็นความต่างในสินค้าของคุณกับคนอื่นไหมนะคะ ถ้าสินค้าคุณไม่ได้มีความต่าง คุณเหมือนสินค้าทั่วไป เหมือนผู้รับเหมาทั่วไป เหมือนบริษัทรับสร้างบ้านทั่วไป แน่นอนค่ะ คุณจะเกิดการเปรียบเทียบค่อนข้างรุนแรง เพราะในตลาดการแข่งขันมันดุเดือดมากอยู่แล้วนะสำหรับตลาดของรับสร้างบ้าน เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีคำตอบให้คุณค่ะ สร้างความแตกต่างให้สินค้าของคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นด้วยเทคโนโลยีใดๆก็ตาม อันนั้นคือการสร้างความแตกต่าง ข้อ 2 ค่ะ คำถามคือวันนี้คุณกำลังโดนตัดราคาใช่ไหม ถ้าคุณบอกว่าใช่นะคะ ถ้าคุณบอกว่าใช่ อะไรย้อนกลับไปคำตอบแรก อะไรคือความแตกต่างนะคะ อะไรที่คุณแตกต่างไม่ให้คุณโดนตัดราคา อย่างแรกเลยค่ะ คุณ service อะไรบ้าง อะไรที่คุณคิดว่าคุณ service แล้วมันแตกต่างจากคนอื่นนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีการรับประกันคุณมีไหม 2 นะคะ คุณมีเทคโนโลยีอะไรที่ดีกว่าคนอื่นหรือเปล่า คุณให้อะไรที่ดีกว่าคนอื่นไหม ยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณกำลังจะโดนตัดราคากับผู้รับเหมา แน่นอนค่ะ คุณยื่นอนุญาตให้ คุณวิศวกรเซ็นคุมให้ คุณมีใบรับประกันให้ คุณมี material ที่ standard คุณสามารถรองรับการตรวจงานจากไม่ว่าเขาจะมี consult หรือเขาจะมีวิศวกรในส่วนตัว คุณสามารถให้เขาเช็คความแข็งแรงอาคารได้ นั่นคือความแตกต่าง นั่นคือการสร้างความแตกต่าง และสุดท้ายที่เราจะบอกกับความลับนี้ว่า คุณโดนตัดราคาเพราะเขาไม่รู้จักคุณค่ะ คุณจะต้องสร้าง personal brand คุณจะต้องสร้าง personal brand ให้กับตัวเอง เขาจะต้องรู้จักคุณ และเขาไว้ใจคุณ และเขาก็ต้องมั่นใจคุณว่าเขาสร้างกับคุณแล้ว ถึงราคาจะสูงกว่า เขาก็มั่นใจที่จะเอาเงินควักออกจากกระเป๋าให้คุณ นั่นก็คือสิ่งที่เรากำลังจะบอกคุณค่ะว่าการสร้าง personal brand นะคะ มันจะทำให้เขาไม่กังวลใจที่เขาจะเอาเงินเป็นล้านให้กับคุณ อย่าลืมนะคะ การสร้างบ้านเป็นการสร้างในราคาหลักล้านอยู่แล้ว 1 ล้านไปจนถึง 20 ล้านด้วยซ้ำ ดังนั้นใครที่จะเอาเงินออกจากกระเป๋าให้คุณนะคะ เขาก็ต้องมั่นใจคุณในระดับหนึ่ง มันไม่มีแล้วค่ะ เหมือนสมัยก่อนที่ว่าดูบริษัทเป็นหลัก เดี๋ยวนี้เขาดูจนถึงเจ้าของ personal brand ของเจ้าของว่าเป็นใคร vision ของเจ้าของเป็นยังไง เขาถึงจะลงมือตัดสินใจซื้อของกับคุณนะคะ และสุดท้ายคุณเลิกเลยค่ะ ใครที่กำลังมีสินค้าเป็นบ้านกำลังจะไปรับสร้างบ้าน หรือกำลังจะไปขายบ้าน การขายเป็นตารางเมตร คุณต้องทำให้ลูกค้า เข้าใจและสร้างการรับรู้ให้ได้ว่า การทำราคาต่อตารางเมตรมันไม่มีอยู่จริง เพราะในบ้านหลังนึงคุณอาจจะสร้าง standard ให้ลูกค้าเห็นเลยค่ะ ตั้งแต่ standard premium luxury แต่ละอันราคาต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการเทียบตารางเมตรกับผู้รับเหมา คุณจะต้องถามลูกค้าเลยค่ะว่าคุณใช้สเปคอะไรเป็นตัวเทียบ ถูกต้องไหมคะ แล้วบริการอะไรที่คุณมีแล้วผู้รับเหมาไม่มี ไม่งั้นคุณจะโดนคำว่าราคาต่อตารางเมตรเสมอ นะคะ และสิ่งที่สำคัญก็คือนะคะ เขาต้องรู้จักคุณด้วย ราคาต่อตารางเมตร ถ้าเทียบกันที่ material อาจจะใช่ แต่ถ้าเทียบกันที่บริการที่ service มันไม่ใช่ค่ะ วันนี้คุณได้บอกกับลูกค้าแล้วหรือยัง เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ ในส่วนของการที่เราทำ service ให้แตกต่างนะคะ ยิ่งถ้าเกิดลูกค้ากู้ธนาคารแน่นอนค่ะ เขาต้องเลือกบริษัทที่มีความน่าเชื่อถืออยู่แล้ว เพราะว่าอะไรคะ แบงค์ไม่ปล่อยค่ะ แบงค์เขาจะใช้บริษัทที่เป็นนิติบุคคลและมีผลงานเท่านั้น บางแบงค์ต้องเปิดมาแล้ว 2 ปีขึ้นไป และมีผลงานกี่ล้านบาทขึ้นไปด้วยซ้ำถึงจะสามารถยื่นเข้ากู้แบงค์ได้ คุณใช้จุดเด่นตรงนั้นค่ะ มาเป็นตัวช่วยสำหรับคุณที่กำลังจะทำบริษัทนะคะ หรือนะคะ ใครที่กำลังอยู่ในวังวนผู้รับเหมาแล้วก็เจอตัดราคาเทียบราคา เราแนะนำเลยค่ะ เราแนะนำเลยว่าให้นะคะ ให้คุณรีบไปทำ personal brand ซะค่ะ ทำ personal brand ให้ลูกค้า ติดตาเลยค่ะว่าคุณคือใคร ใครคือคุณ และคุณมี service อะไรที่ดีมากที่สุด ให้เขาได้รู้จักคุณ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคำตอบเลย และทั้งหมดนี้คุณจะสามารถหาคำตอบได้นะคะ หาคำตอบได้จากแค่การเรียนคอร์สนะคะ การเรียนคอร์สไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์หรือคอร์ส private นะคะ สร้างร้อยล้านจากธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง หรือธุรกิจรับสร้างบ้าน ซึ่งครูปุ๊กนะคะ แกะประสบการณ์ แกะทุกการทำงาน แกะทุกขั้นตอนออกมาเป็น process ให้คุณนะคะ มาเรียนรู้เป็น step เป็นขั้นตอน เพราะวันนี้เราไม่ได้สอนให้คุณไปทำธุรกิจแบบเดิมๆที่ไปฟันราคาไปตัดราคา เรากำลังสอนให้คุณทำ personal brand เอาตัวเองเข้าออนไลน์ทำให้คนรู้จักคุณและเชื่อถือคุณ คุณจะไปทางลัดได้เร็วขึ้น เร็วกว่าคุณจะไปเริ่มเอง และเราก็มีทีมงานนะคะ ไม่ว่าจะ support คุณเรื่องคลิปรูปถ่าย หรืออะไรก็ตามที่คุณต้องใช้เป็นคู่มือ คุณสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว และเราจะประคองคุณไปจนกว่าคุณจะทำ Product ของคุณได้ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ใครสนใจ สามารถลงคอร์สได้ทุกอย่างมีคำตอบให้คุณในคอร์สนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ